สวัสดีครับ พัดลมนะครับมีเสียงตืดนะครับ พร้อมมีกลิ่นไหม้นะครับ พัดลมยี่ห้อ KASHIWA ครับ อันนี้ก็คือพัดลมยี่ห้อ KASHIWA นะครับ ซื้อมาได้แค่ไม่กี่วันเองก็ ไปแล้วครับมีเสียงตืดแล้วก็มีกลิ่นไหม้ขึ้นมานะครับ ลองเสียบไฟดูนะครับ แล้วก็กดเปิดดูนะครับ
เงียบแล้ว
ปรากฏว่ามีเสียงตืดนะครับแล้วก็เริ่มมีกลิ่นไหม้นะครับ
มีเสียงตืด
แล้วก็
ไม่หมุน
มีเสียงตืดและมีกลิ่นไหม้นะครับ
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว ตื่นนานไปหน่อยโป้งเลยเจ๊งเลย
เรา
เจ๊งเลย
เมื่อมีเสียงตืดและมีกลิ่นไหม้อย่างนี้เราต้องถอดมาวัดดูนะครับว่าอะไร คือสาเหตุครับ ต่อเราก็ทำการถอดนะครับ ก่อนอื่นเราต้องดึงปลั๊กไฟออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ หลังจากถอดออกมาก็ เราก็จะทำการวัดนะครับ อันนี้คือ C สองไมโครฟาราดนะครับ C ค่าสองไมโครฟาราดนะครับผิดพลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแรงดันไฟสี่ทนแรงดันไฟได้สี่ร้อยโวลต์นะครับ ความถี่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์นะครับประเทศไทยใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ เอ ซี บี ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ ถ้าวัดไฟที่ค่อมขา C นี่นะครับจะได้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ครับแต่เนื่องจากมีโหลดนะครับมันก็จะตกลงมานะครับ ไม่ถึง สี่ร้อยสี่สิบ ครับ C ตัวนี้ทำหน้าที่สร้างแรงดันไฟขึ้นสองเท่าตัวนะครับ เพื่อฉุดให้มอเตอร์หมุนครับถ้าแห้งก็จะไม่หมุนนะครับมีเสียงตืดอันนี้สายไฟ เอ ซี นะครับเข้ามาที่ ขาสวิตช์นะครับ เมื่อกดสวิตช์มันก็จะต่อไฟ เอ ซี เข้าไปนะครับ ส่วนสาย เอ ซี เส้นนี้เรียกว่าสายไฟร่วมนะครับหรือสายไฟตรงหรือ ส่วนสายสีชมพูนี่ก็คือไฟสตาร์ทครับ อ่า อ่าส่วนสายสีเทา อ่าสายตรงนี้สายสวิตช์ครับเข้ามาสายที่อ่านี่คือสาย เอ ซี ที่เข้ามาสวิตช์นะครับ อ่าเข้ามาเบอร์หนึ่งนะครับเขียวเบอร์หนึ่ง เขียวเบอร์หนึ่งเหลืองเบอร์สองครับ และขาวเบอร์สามครับ อ่าส่วนสีเทานะครับที่ต่ออยู่กับ C นะครับ ที่เป็นสาย เอ ซี นะครับสายเข้ามาที่ขา C นะครับเรียกสายไฟร่วมสายไฟตรงหรือสายไฟตรงอ่ะเรียกสายไฟตรง สายไฟร่วมหรือสายไฟ เอ ซี ครับ ไอไฟ เอ ซี เส้นหนึ่งอันนี้ หมายถึงร่วมกับ สวิตช์ทุกๆตัวนะครับ สายไฟตรงครับตรงนี้ ซึ่งสายอ่านี่คือสายสตาร์ทนะครับสีชมพูนะครับ เป็นตัวฉุดให้มอเตอร์หมุนครับ อ่า จะทำการวัด C ก่อนนะครับ เราจะต้องถอดเอ่อ เมื่อกี้ขาออกหนึ่งขาครับ เพื่อการวัดที่แม่นยำนะครับ เราจะต้องทำการถอดขา C ออกหนึ่งขาก่อนครับ หลังจากถอดแล้วเราก็จะทำการวัดนะครับ อันนี้เป็น C ที่ไม่มีขั้ว ไม่ต้องคำนึงถึงขั้วครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า ไมโครฟาราดถือว่าโอเคครับ ถ้าตกเล็กน้อยอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เนื่องจากมันก็มีค่าผิดพลาดของมิเตอร์ และก็มีค่าผิดพลาดของที่ตัว C อันนี้เราจะตั้งมิเตอร์เข็มในการวัดนะครับ ตั้งมาที่ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์นะครับ เพื่อให้สายไฟ สายโปรบนะครับ สายที่วัดสายแดงดำเนี่ยนะครับ มีค่าเป็นหนึ่งโอห์มนะครับ เป็นสายไฟเส้นหนึ่งครับ เพื่อทำการช็อตช็อตมันนะครับ จากนั้นตั้งมาที่ย่านคูณสิบ เค ทำการ ศูนย์โอห์มนะครับ ให้ได้ศูนย์นะครับ จากนั้นก็วัดนะครับ จะขึ้นเลขยี่สิบสี่ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ อ่าครับด้วยมิเตอร์เข็มจะเป็นค่าประมาณนะครับ แล้วแต่ละรุ่นนะครับ อ่าผมจะรับไฟนะครับ พอสตาร์ทคนที่สองครับ ได้สี่สิบสี่โอห์มครับ แสดงว่าช็อตรอบไปแล้วครับ อ่าสตาร์ทคนที่สองไม่ขึ้นครับ วัดทุกขดเลยครับ สตาร์ทขดที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ขดลวดมอเตอร์ด้วยครับ มอเตอร์หลักด้วยครับ ปรากฏว่าไม่ขึ้นเลยครับ อันนี้มันก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะมันขาด อันนี้วัดสตาร์ทขดที่หนึ่งครับ ไม่ขึ้นครับ สตาร์ทขดที่สอง ก็ไม่ขึ้นครับ สตาร์ทขดที่สาม อันนี้วัด มอเตอร์หลักด้วยนะครับ มอเตอร์หลักก็คือสายสีเทากับสีขาวนะครับ ถ้าวัดมอเตอร์หลักก็คือสายสีเทากับสีขาวนะครับ สีเทาก็คือสายร่วมนะครับ สายสีขาวก็คือสวิตช์เบอร์สาม ถ้าวัดสองเส้นนี้ปุ๊บก็เป็นการวัด คล่อมที่ขดลวดมอเตอร์หลักครับ ซึ่งมันขาดเส้นหนึ่งมันก็ไม่สามารถวัดได้เนื่องจากมันเป็นการต่ออนุกรมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ